GPS News.
บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด โดยคุณพิทักษ์ พฤทธิสาริกร รองประธานอาวุโส ประกาศเปิดตัว Brio Amaze รถยนต์ Eco Car ซีดาน 1.2 ลิตรใหม่จาก Honda อย่างเป็นทางการในไทยเป็นประเทศแรกในเอเชีย พร้อมดึงบี้สุกฤตวิเศษแก้วเป็นพรีเซนเตอร์ ร่วมส่งมอบสมการความสุขใหม่ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าชาวไทยที่กำลังมองหารถยนต์คันแรกที่มีรูปลักษณ์อันโดดเด่นและมีราคาที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ สัมผัสได้ตามโชว์รูม Honda ทั่วประเทศค่ะ
The man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานระยอง ร่วมมือกับเทศบาลตำบลบ้านเพ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดงานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพ เกาะเสม็ดครั้งที่ 12 ประจำปี 2555 วันที่ 6-11 ธันวาคม 2555 ที่ท่าเทียบเรือและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลตำบลบ้านเพ ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายทั้งภาคกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะอาหารทะเลที่ถูกสดสะอาดและอร่อย ก็ยังมีเวลาไปเที่ยวกันนะคะ เพราะงานเพิ่งจะเริ่มมาได้เพียง 2-3 วันเท่านั้นเองค่ะ
You know I hopped into my car.
บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ประกาศแผนลงทุนใหม่มูลค่า 11,000 ล้านบาท เพื่อสร้างโรงงานประกอบรถยนต์แห่งที่ 2 ในประเทศไทย โดยจะเริ่มเปิดดำเนินการผลิตในเดือนสิงหาคม 2557 ทั้งนี้เพื่อเป็นการรองรับกลยุทธ์การเติบโตของนิสสันในภูมิภาคอาเซียน และเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับโรงงานนิสสันในประเทศไทย ปัจจุบันนิสสันมีรถยนต์และรถกระบะที่ทำตลาดอยู่ในประเทศอยู่ทั้งหมด 7 รุ่น ได้แก่นิสสันเทียนา นิสสันซิลฟี่ นิสสันทีด้า นิสสันอเมร่า นิสสันมาร์ช นิสสันเอ็กซ์เทรล และนิสสันนาวาร่า บริษัทฮิวเปอร์ออปติกคอร์ปอเรชั่นจำกัด โดยมีผู้บริหาร นายกนธร จตุรพัทรพนิษฐ์ประธานเจ้าหน้าที่ คุณดัลลัส ดวงดารา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วม และคุณทอมมี่เยียว ผู้จัดการทั่วไป ร่วมแถลงข่าวแนะนำฟิล์มฮิวเปอร์ออปติกใหม่ C30 สู่ตลาดฟิล์มกรองแสง ฟิล์มใหม่ล่าสุด
ยาย่าชอบแบบเนี้ย เท่สุดๆ
สเปคผมเป๊ะ ทั้งคล่องแคล่ว น่ารัก
อยู่ด้วยแล้วสบาย อุ่นใจได้ตลอดเวลา แถมยังช่วยยาย่าประหยัดได้อีก ว้าว คันนี้แหละ ใช่เลย
ใช่เลย
Honda Brio ความสุขที่ลงตัว
ถึงเวลาที่ชีวิตผมจะต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อออกจากชีวิตธรรมดา เพื่อก้าวไปสู่อีกขั้นของชีวิต และทุกสิ่งที่ผมทำต้องมีคุณค่ามากกว่าที่เคย
สู่มาตรฐานใหม่ของการใช้ชีวิต All New CRV Life Never be the same ถึงเวลาเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ของ SUV สู่มาตรฐานใหม่ของการใช้ชีวิต All New CRV Life never be the same.
Modern Premium คืออะไร นี่คือมาตรฐานความมั่นใจล่าสุดสำหรับรถยนต์ในปัจจุบัน นี่คือการยกระดับความพึงพอใจในทุกระยะทางการใช้งาน ด้วยการรับประกันที่นานกว่า All New Hyundai Sonata Sport กำหนดมาตรฐานใหม่ของความมั่นใจบนความหรูหราพรีเมียมเต็มสมรรถนะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม Modern Premium กับการรับประกันที่นานกว่าได้แล้ววันนี้ ถึง 31 พฤษภาคม 2555
Hyundai.
ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยันรถเพื่อการพาณิชย์ขนาด 1 ตัน ประหยัดคล่องตัวเหมาะกับการบรรทุกในเมือง ด้วยพลังเครื่องยนต์ดีเซล 1,400 ซีซี พื้นเรียบเปิดได้ 3 ด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่งสำหรับธุรกิจอเนกประสงค์ใช้ในโรงงาน ธุรกิจ SME ขายส่งค้าปลีกหรือขายของเคลื่อนที่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนหนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยันรถดีเซลเพื่อการพาณิชย์ขนาด 1 ตัน ประหยัดคล่องตัวเหมาะกับการบรรทุกในเมือง เปิดได้ 3 ด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่ง หนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน
ธรรมชาติ ท้าทาย แหล่งเรียนรู้อารยธรรมโบราณ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สวรรค์สำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย
ไปได้ทุกทิศทั่วไทย อยากได้อะไรบอกเรามาค่ะ เราจัดให้รับจัดกิจกรรมแรลลี่และคาราวานทั่วประเทศ ด้วยราคาประหยัดสุดๆ ลองโทรหาเรา 081 555 8741
โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียมใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมายได้ทุกวันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ
อมรีออคิดพัทยา รีสอร์ทสวยคู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อน หรือวันหยุดสบายๆของครอบครัวและคู่รัก
Honda Daylight Night Race สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกของเมืองไทย การแข่งรถสนามกลางคืน พร้อมคอนเสิร์ตสุดมัน ความสนุกสำหรับทุกคน ปิดเมืองเปิดความมัน เที่ยงถึงเที่ยงคืน 17 พฤศจิกายนนี้วันเดียว ริมทะเลสาบเมืองทองธานี Honda Daylight Night Race หนาวนี้ร้อนแน่
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ ยอดรถปิกอัพคุณภาพพันแกร่ง แรงจัดประหยัดจริง